เอาแล้วพี่เป็นสไปเดอร์แมนอีกแล้ว
YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ มาเล่นสวนน้ำที่แกรนด์แคนยอนสวนน้ำแกรนด์แคนยอนที่เชียงใหม่นะคะ
นี่เลยค่ะ วันนี้พาหนูยิ้มหนูแย้มมาเล่นสวนน้ำที่แกรนด์แคนยอนเชียงใหม่นะคะทุกคน ดูสิกว้างใหญ่แบบนี้เลยนะคะ นี่คือสวนน้ำทั้งหมดนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เล่นสวนน้ำนะคะ เราจะไปเล่น zipline กันก่อนค่ะอยู่ตรงนู้น ซื้อบัตรเข้าเล่นที่นี่นะคะ เขาจะแถม zipline ด้วย เดี๋ยวเราไปเล่น zipline กันก่อนค่ะ พวกเรานะคะแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่อุปกรณ์ safety เรียบร้อยแล้ว แต่เราจะไม่ได้ขึ้นตรงฐานตรงนี้นะคะ เราจะต้องขึ้นจากฐานตรงนู้นนะคะ เป็นอันดับแรกเราจะต้องนั่งรถกอล์ฟไปนะคะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ แม่ปุ๋ยจะเป็นคนแรกนะคะ ตามด้วยยิ้มแย้มแล้วก็พ่อบอมนะคะ ยิ้มแย้มแม่ปุ๋ยจะไปก่อนแล้วนะ พี่เขาบอกว่าระวังนะ โอ้ย
ข้างนึงครับถ่ายวิดีโอ
จับอย่างนี้เหรอคะ
ผมถ่ายวิดีโอข้างนึง
โอเค ยิ้มแย้มมาเสียวอยู่เด้อ
ยกขาขึ้นก็
ถึงแล้วนะคะไม่เจ็บค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะรอหนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะ ไม่รู้ว่าใครมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ เอาแล้วจะถึงหรือเปล่าจะติดตรงกลางหรือเปล่า หนูยิ้มมาก่อนเหรอ เย้เร็วถึงไหมถึงไหมยกขายกขาโอ้ยเกือบไม่ถึง ยิ้มเป็นไงสนุกไหม หนูยิ้มบอกว่าสนุกมาก มารอหนูแย้มด้วยกัน มารอหนูแย้มข้างล่างด้วยกันมาลุ้นหนูแย้มว่าจะถึงตรงนี้หรือเปล่านะคะด้วยความที่น้ำหนักเล็กน้ำหนักน้อยนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูสวัสดขาดูวิสวัสดขา
ดึงออกไปหลายตัวแล้วนะ
หนูแย้มถึงไหมถึงไหม
ไม่ถึง
โอ้โหไม่ถึง
น้องน้อย
โอ้โหดูพี่เป็นสไปเดอร์แมนเลย พี่ตีลังกาเลย
แบบแรงมาก
พี่ตีลังกาไปรับหนูแย้มเลยนะคะไปะเดี๋ยวมารอ ลุ้นพ่อบอมกันพ่อบอมมาแล้วหนูแย้มลงมาข้างล่าง
ตอนนั้นพี่ก็ทำเหมือนกัน ยังจะไปต่อจากแม่ปุ๋ยบ้างไหม
เอาละโอ้โหดูพ่อบอม พ่อบอมอย่างเร็วพ่อบอมยกขา ยกขายกขายกขาขึ้น ยกขายกขา เย้
เมื่อกี้หนูแย้ไม่ถึงพี่เขากลับหัวแล้วก็เดินบนเส้นเลย
เฮ้ยสนุกมาก สนุกมากเอาขึ้นข้างบนต่อปะ
ขึ้นก่อนบ้าง
มาเดี๋ยวแม่ปุ๋ยไปก่อนนี่ฐานที่สองนะคะทุกคนแม่ปุ๋ยก็จะไปก่อนเหมือนกันนะคะ แม่ปุ๋ยจะนั่งเลยนะ
เดี๋ยวให้แม่ปุ๋ยหันมาส่อง
บ๊ายบาย ว้าวนี่มาเสียว อันนี้มาเสียวค่ะทุกคน
ยืนครับ
อันนี้มาเสียวมากมันจะแบบเหมือนดึงเราอะทุกคน เดี๋ยวเรารอหนูแย้มนะคะหนูแย้มจะเป็นคนที่สอง เอาแล้วหนูแย้มมาแล้วนี่ไงนี่ไงพี่เขาทำ กินการ์ด กินการ์ดเลย ยาฮู อ้าวไม่ถึงอีกแล้ว โอ้โหพี่ต้องไปรับอย่างนี้เลย เอาแล้วพี่เป็นสไปเดอร์แมนอีกแล้ว พี่เป็นสไปเดอร์แมนอีกแล้ว ว้าวเดี๋ยวเรามาลุ้นหนูยิ้มกันนะคะ หนูยิ้มมาแล้วค่ะ หนูยิ้มมาแล้ว
มันน่ากลัวมากตอนมันวิววิวตรง
หนูยิ้ม เป็นไงมาเสียวไหม
เกือบไม่ถึง
นี่มาเสียว
ที่พี่เขย่าเนี่ยมันวืบวืบลงเลยอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวรอหนูยิ้มมาถอยยิ้มถอยพอแล้วพ่อบอมหนูยิ้มสนุกไหม
สนุก
สนุกเดี๋ยวเราลุ้นพ่อบอมกันค่ะ พ่อบอมนี่แม่ปุ๋ยว่าต้องแบบบาดเสียวแน่ พ่อบอมนี่ต้องโดนแน่ๆเลย
เท้ายุ่งเกือบโดนน้ำเลย
เอาแล้ว พ่อบอม
เกือบโดนน้ำแล้ว
พ่อบอม มาเสียวไหมพ่อบอม
มันเหมือนจะโลนน้ำแล้ว
เออมันเหมือนจะหล่นแล้ว มันเหมือนจะโดนน้ำแล้ว
พี่เขาก็ดึงก็ดึงดึงใส่ให้อ่ะ
เอ อใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถกอล์ฟนะคะ กลับขึ้นไปข้างบนเพื่อถอดอุปกรณ์นะคะ แล้วเราจะไปเล่นสวนน้ำกันตรงนู้นนะคะ